ให้ลูกมึงถอดเสื้อของตาใหญ่ออกมา
ถอดมา
นี่มันเสื้อพระราชทานของเขา มึงนี่นะ ลิอยากใส่เสื้อทหาร คนอย่างมึงเป็นไม่ได้เลยไอ้ใบ เพราะมึงมันพิการ นี่อีกอย่างนึงกูไม่เคยสอนมึง ให้มึงไปขโมยของคนอื่นเขา มึงทำได้ยังไง กูสั่งไว้ว่ายังไง ไม่จำเป็น อย่าขึ้นมาที่ตึกใหญ่ มึงขึ้นมาพี่น้องจะฆ่ากันเพราะมึง มึงเป็นต้นเหตุ ไอ้โจ๊ก มึงดูแลมันไม่ได้ไหมเนี่ย แค่ลูกมึงแค่คนเดียวมึงดูแลไม่ได้หรือไง
ผมขอโทษครับ ต่อไปผมจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกครับ
มึงก็รู้ ไอ้ใบขึ้นมา ถูกเขาตีหมูอย่างหมา มึงทนได้หรือไงว่าลูกมึงโดนตีเนี่ย ไปซะ ทีหลังอย่าขึ้นมาที่นี่อีกไอ้หัวไป
ไม่ได้ อะไรกัน
อ่ะ คุณหญิง
ฮะ คุณพี่
แค่ตบสั่งสอนด่าว่ามันมันก็คงเข็ดหลาบแล้ว
ตอบสั่งสอนแค่นี้มันจะไปหลาบจำอะไรล่ะ แล้วกับสิ่งที่มันทำล่ะฮะ ลูกเราจะฆ่ากันตายก็เพราะไอ้ใบ้เพียงคนเดียวเท่านั้น
เอ๊
มันคนเดียวเลยที่เป็นปัญหา ฉันไม่ยอมหรอกนะ เรื่องนี้ต้องจัดการถึงขั้นเด็ดขาดเลย
อ้าวได้ได้ได้ ต้องการอะไร
ก็จัดการมันสิ ให้มันสาสมกับสิ่งที่มันทำยังไงล่ะ
ได้
ลงโทษมันฆ่ามันให้ตายเสีย
เดี๋ยวฉันจะทำให้คุณหญิงดู มาดิ ไอ้แก้วเอาไม้มา
ครับผม
มานั่งนี่นั่งลง กูเตือนแล้ว กูบอกมึงแล้ว มึงอยู่ที่นี่ เปรียบเหมือนหมูมันหมาตัวหนึ่งมึงรู้ไหม กูอยากให้มึงก่อเรื่องขึ้นมึงก็ก่อเรื่องขึ้นมึงทำได้ยังไง
คุณพระ
ไอ้ใบ มึงเป็นต้นเหตุลูกกูจะฆ่ากันเพราะมึง
คุณพระไอ้ชื่อ
ไป
พอนะครับ
ไป ไอ้เสือก กูสั่งมึงแล้วไง มึงไม่อยากให้มันถูกตีมึงต้องดูแลมันให้เป็นอย่างดีมึงรู้ไหม มึงรู้ไหมว่ามัน มันก่อเรื่องขึ้นแบบนี้กูต้องตีสั่งสอนมันไอ้ลูกทาสไอ้ลูกทาส มึงเจ็บ เจ็บไม่เท่ากับกูเจ็บ มึงรู้ไหม กูตีมึงทุกครั้งเนี่ย กูก็เจ็บใจเหมือนกันไอ้ไม่ตายเลยเฮ้ย
คุณพระ
เฮ้ยไป
ตีเข้าไป
ไป
ไอ้โจ๊กทนไม่ได้
ไอ้โจ้ มึงเสือกอะไร
คุณพระไม่มีสิทธิ์ตีมัน
ทำไม ทำไมกูตีไอ้ใบไม่ได้เพราะอะไร
ก็คุณพระไม่ใช่พ่อมัน ผมเป็นพ่อมัน ผมตีเอง
เออ กูไม่ใช่พ่อมัน กูแตะไม่ได้ มึงเป็นพ่อมันใช่ไหม มึงเครียดไอ้ใบ ต่อหน้าทุกคนในบ้าน
คุณลูก ไอ้ใบ เขาด่ามึง เขาตีมึง เจ็บไหมลูก กูถามว่ามึงเจ็บไหม กูบอกไม่ให้มึงเข้ามาในบ้านเขา มึงขึ้นมาทำไม มึงเป็นใบ้ ข้าวจะกินก็ต้องรอเขาเหลือ มีใครสงสารมึงไหมลูก มีใครสงสารมึงบ้างไหม กูเป็นพ่อมึง กูทนเห็นมึงโดนตีไม่ได้ แต่กูก็จะไม่ให้มึงสร้างปัญหา ไอ้ใบ อย่าอยู่เลยมึง ตายไอ้โจ้
วางใจคุณเจ้าใบ
ไอ้โจ้ ไอ้โจ้ไอ้โจ้
เฮ้ย
บ้าเลยไงวะ
คุณพระพร้อมด้วยหญิงน้อยไพรถ
ไป
เข้าไปขอร้อง ปกป้องชีวิตของเจ้าใบ
อะไรกันเนี่ยฮะ พาออกไปดิ
แม่ บ้า
อะไรกันเนี่ยฮะ
ดูแลไม่ได้ไง
โอ๊ย นี่คุณดูละครเรื่องอะไรอยู่คะ
พ่อขอโทษ
ฮะ โอ๊ยอีกคนนึงก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนศพจะลงเรือนอีกคนนึงจะฆ่าจะแกล้งกันอ้ายหวาดเสียวเยี่ยวจะแตก เฮ้ย
ตอแหล
คาน ไร้สาระมามากพอแล้ว เสียเวลาเวลาด้วย คุณพี่ ฉันไม่อยากจะทนเห็นอะไรแบบนี้นะ จัดการมันซะ
หญิง
จัดการให้มันเด็ดขาด
จะจะไม่พอใจหรือไงอ่ะ
ไม่พอ ฉันให้คุณพี่เลือกเอาสิ ระหว่างไอ้ใบ กับครอบครัวของเราเนี่ย คุณพี่จะเลือกใคร
คุณหญิง ได้ ยื่นคำขาดแบบนี้ ก็ได้
เอาสิ
ไอ้ใบ ถึงเวลาแล้วลูก ที่มึง ต้องไปตามทางของมึงสักที กูเตือนมึงแล้ว กูหวังดีกับมึงทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่มึงไม่เคยฟังกูแม้แต่นิดเดียว แต่มึงจำไว้นะ ในสิ่งที่กูทำกับมึง กูรัก และหวังดีกับมึงมาก ไอ้โจ้ ฟังคำสั่งกู บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างมึง และก็ลูกของมึง ให้เก็บข้าวของออกจากบ้านกู ถ้าตะวันตกดิน
โอ้
กูยังเห็นหน้ามึงสองตัวในบ้านกูแล้วก็ ไอ้โจ๊กไอ้ใบ กูฆ่ามึงแน่ไป
โอ้
พูดไปด้วยความน้อยใจ
เฮ้ย ไป
นี่ครับ
กูเตือนมึงแล้วใช่ไหมไอ้โจ๊ก เก็บเสื้อผ้าทั้งหมดและไสหัวออกจากบ้านกูไป ไอ้ขี้ข้า
พ่อขอโทษนะลูกนะ
โอ้ ชีวิต ของไอ้ใบ
เจ็บไหมลูก พ่อขอโทษ
ปากแต่ปางไหน กันแล้วหนอ ต้องครวญครำน้ำตาคลอ สุดจะเอ่ยคอครวญใคร กูขับไล่ ใส่ ส่ง ต่อไปใบ คงจะลำบาก จะไปอยู่ไหน ใครจะรัก คงจะลำบาก แล้วไอ้ใบ เข้าสักคำน้ำสักขัน ใครจะสงสารเยเซ คงอดอยากเป็นทุกข์แย่ ไม่รู้จะแลง ทางไหน ผมมาเล่นที่นี่ ไร พี่น้อง สอนรามคงต้อง หิวตาย
ไปลูกไป ไปลูกไป
บรรยากาศน่าสงสารสอ้งพ่อลูก
โอ
เจ้าโจ๊กกับเจ้าใบ
เออ
ตะวันก็ใกล้จะตกดินเนี่ยครับ ถูกขับไล่ ดูที่ว่าสองพ่อลูก จะได้